สวัสดีครับ ในหน่วยนี้เราจะมาดูวิธีการนะครับ ปรับเปลี่ยนนะครับ หน้าจอแบบ Ribbon นะหรือแบบใหม่ใน AutoCAD เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันสองพันสิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ นี่แหละครับ จะมีลักษณะเป็น Ribbon นะครับ บางท่านอาจจะไม่ถนัดนะครับ หรือไม่คุ้นเคยกับเครื่องมือที่อยู่ในรูปแบบใหม่แบบนี้นะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเป็นแบบคลาสสิกหรือแบบเดิมนะครับ ที่อยู่ใน AutoCAD รุ่นเดิมๆ เช่นรุ่น สองพันเจ็ด เป็นต้นนะครับ วิธีการปรับนะครับ ให้หน้าจอกลับไปเป็นแบบคลาสสิกทำดังนี้ครับ ที่ Command Line นะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า Ribbon นะครับ R I พิมพ์แค่ R I นะครับ ใน AutoCAD รุ่นใหม่ๆ ก็จะมีคำสั่งที่ขึ้นต้นด้วย Ribbon ขึ้นมาให้เราเลือก ในที่นี้เลือก Ribbon Code นะครับ คลิกที่ Ribbon Code นะครับ จะเห็นว่าคำสั่งที่เป็น Ribbon ได้หายไปนะครับ จากนั้นให้เรานำเมาส์ไปคลิกที่เมนูบาร์ที่คำสั่ง Tool นะครับ จากนั้นชี้เมาส์ไปที่คำสั่ง Toolbar นะครับ เลือกไปที่ AutoCAD นะครับ เลือกคำสั่ง draw หรือเครื่องมือที่ใช้ในการวาดภาพหรือเขียนภาพนะครับ คลิกนะครับ ก็จะเห็นแถบเครื่องมือนะครับ ในรูปแบบดั้งเดิมหรือคลาสสิกนะครับ ในรุ่นก่อนๆอยู่ด้านข้างนะฮะแนวตั้งด้านซ้ายมือ เราก็ทำแบบเดียวกันนะครับ กับเครื่องมืออื่นๆ ที่เราใช้ประจำนะครับ ก็คือไปที่ Tool ไปที่คำสั่ง Toolbar นะครับ ไปที่ AutoCAD จากนั้นเลือกนะครับ Modify แถบเครื่องมือ Modify ก็จะขึ้นมานะครับ วิธีการเรียกคำสั่งอีกวิธีหนึ่งนะครับ เมนูคำสั่ง การเรียกเมนูคำสั่งขึ้นมาอีกวิธีหนึ่งคือ เรานำเมาส์ไปชี้ที่นะครับคำสั่งที่มันมีมาแล้วนะครับ ที่เราเรียกขึ้นมา ชี้ไปที่ไหนก็ได้ครับ เราคลิกขวา ก็จะมีแถบเครื่องมือให้เราเลือกนะครับ อันไหนที่เราเลือกแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกนะครับ เราก็จะเลือกเครื่องมือที่จำเป็นนะครับ มี Dimension นะครับหนึ่งอันนะครับ เราก็สามารถคลิกแล้วไปวางไว้ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เอาวางไว้ใกล้ๆกับเครื่องมือ วิธีการย้ายเครื่องมือนะครับ คลิกที่จุดไข่ปลาบริเวณหัวของเครื่องมือนะครับ คลิกมือค้างไว้แล้วลากไปนะครับ แล้ววางนะครับ เราก็เลือกเครื่องมือไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องมืออีกที่ต้องใช้บ่อยๆก็คือ property นะครับ คือคุณสมบัตินะครับ คือแถบนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมืออีกนะครับ ที่ใช้อีกอันนึงคือ standard นะครับ Standard คือเครื่องมือที่มี เหมือนกับโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เครื่องมืออีกอันนึงนะครับที่ใช้บ่อยๆก็คือ Style Style นะครับเห็นว่ามันซ้อนๆกันอยู่นะครับเราสามารถขยับลงมาได้นะครับคลิกข้างล่างนะครับขยับมาวางไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ มันก็จะซ้อนกันนะครับ นะครับ อีกอันนึงที่ใช้บ่อยครับเป็นเครื่องมือซูม นะครับซูม อยู่ข้างล่างนะครับตัว Z นะครับ อันนี้สั้นหน่อยก็เอาไปไว้ กับ Standard ก็ได้นะครับ โอเคนะครับเราสามารถเรียกใช้เครื่องมือที่เราต้องการได้เลยนะครับ